City Car ราคาประหยัดเกียร์ธรรมดามาแล้ว สวยและน่าใช้แค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้เรามาพบกันที่สำนักงานใหญ่นะคะมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะคะว่าช่วงนี้นะเราทราบมาว่ารถเข้ามาใหม่เยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เลยบุกมาถึงที่สำนักงานใหญ่เพื่อที่จะมารีวิวรถสวยๆให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะคะ วันนี้นะคะเราได้เป็น City Car นะคะรถยอดนิยมนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาเกียร์ธรรมดานะที่เคยสอบถามกันเข้ามาเยอะๆมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะคะโมเดลปี สองพันสิบ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าสวยและน่าใช้มากแค่ไหนนะคะสำหรับเจ้า Honda City นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะสำหรับคันนี้นะเป็นตัว S ก็คือตัวเริ่มต้นนั่นเองนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะนานๆจะเข้ามาทีนะสำหรับเกียร์ธรรมดาบอกได้เลยว่าไม่ได้มาง่ายๆแล้วก็สภาพสวยๆนะคะหายากมากทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราไปชมภายในกันน้องบีสำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ โมเดลปี สองพันสิบ คันนี้นะคะภายในก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะสีเบจนะคะตัวนี้นะ เดิมๆก็จะมีอ่าร่องรอยนิดหน่อยอ่าน้องบิ๊ซูมให้คุณผู้ชมเห็นหน่อยแต่ก็ไม่มีปัญหากับการใช้งานนะมีรอยที่เบาะนิดนึงนะคะมีรอยขาดแต่ตัวนี้มันเย็บได้นะอ่าเย็บใหม่หรือเราจะหุ้มใหม่ก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะอ่าดูเกียร์อ้าวไม่ใช่สิดูไมล์อ่าเราดูที่ไมล์ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลถือว่าน้อยมากๆสำหรับรถยนต์โมเดลปี สองพันสิบ นะรถสิบปีนะเฉลี่ยใช้แค่ปีละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่ากิโลภายในของเขานะคะก็คงความเดิมนี่แหละของ Honda City นะก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี ไม่มีแผ่นเล่น ซี ดี นะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นคอนเซปต์แบบนี้มาเลยนะคะของ Honda เขานะหน้าจอภายในคอนโซลสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะบอกได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชม ห้องผู้โดยสารตอนหลังกัน นะสำหรับภายในอ่ะดูเลยน้องบิ๊กซูมเข้าไปนะคะสวยงามแล้วก็เดิมๆนั่นแหละนะคะเป็นภายในสีเบจนะคะตัวนี้ ถามหาอยู่รีบเลยนะเกียร์ธรรมดานะคะนานๆมาทีนะสำหรับคนที่เขามองหาเกียร์ธรรมดาอยู่บอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยงามน่าใช้ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังห้องโดยสารก็กว้างนะอ่าน้องบีทถือกว้างนะคะเพราะมันเป็นรถซีดานสามารถเก็บของแล้วก็บรรจุของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะไปะเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังกันนะคะสำหรับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าคันนี้นะคะ คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มองหา City Car ราคาประหยัดนะคะผ่อนสบายสบายบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ ได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ อ่านี่คือภายในห้องเครื่องของเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่อง ไอ วี Tech นะคะหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะนี่บอกเลยเลยว่าอ่า นี่แหละคือห้องเครื่องห้องเครื่องเขาประหยัดนะเหมือนที่เคยบอก Honda Jazz นะก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ห้องเครื่องเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันสำหรับเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า เอส เกียร์ธรรมดาโมเดลปี สองพันสิบ คันนี้นะคะกับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่สามารถโทรสอบถามมดได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะเกียร์ธรรมดาบอกได้เลยว่ามีมาไม่บ่อยนะคะเพราะฉะนั้นกำลังเล็งไว้อยู่ยกหูโทรสอบถามได้เลยหลังจากจบคลิปนี้นะคะแคมเปญโปรโมชั่นก็มีให้มากมายนะคะ อยู่ที่เครดิตของลูกค้าเองนั่นแหละนะคะสำหรับคลิปนี้นะมดขอฝากเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะคะโมเดลปี สองพันสิบ กับไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองเฉลี่ยตกปีละไม่เกิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลคันนี้ไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ